พี่พันแดงร้ายจริงๆไม่มีอ่อนให้สาวเลยนะ
เรื่องนี้พี่ยอมไม่ได้จริง
โอ้โห ว้า
อันนี้ อันนี้รางวัลหนึ่ง
รถโกคาร์ทอ่ะ โอเค ใช่จาน โอเคได้ครับได้ได้ได้
สนุกกันใหญ่เลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจานโจมาได้ขับทุกคนแน่โกคาร์ท รถบัมป์รถบัมป์
ปล่อยรถให้ อุ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตีกันเองแล้วน่ะ
อุ้ย
โอ้ยไม่ปล่อยก็ได้รถน่ะ
จะแข่งหรือจะคุย
เออเฮ้ยพี่แมวเฮ้ยเฮ้ย ไม่คุยแต่เมื่อกี้มึน
แก้ตัวดีกว่า
เอาใหม่แก้แก้ตัวยังไงดีเส้นถนนยาวไหม
ถือว่าลงสนามไง
เมื่อกี้หนูมืนหัวได้กอดสองทีนะชนะสองรอบอ่ะ
จริงหรือเปล่า
แมมบอกว่ามันมีสนามแข่งอยู่นี่ชวนจันโจไปเล่นปะ
ชวนแล้วจานโจเดี๋ยวจานโจมาหาพวกเรา
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เฮ้ยถ้าไปเล่นจะได้ไปซื้อบ้าง
ไม่เดี๋ยวเราเอารถอันนี้ไงเราเอารถเราเอารถจานโจไงเหมือนเดิมอ่ะ
เขามีหลายอันเหรอ
เออเอามากับสวิตสวิตตี้ไงสวิตตี้เสกให้ได้
ครับ
ถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีซี่
ครับผม สวัสดีครับพี่
เลือดใครติดไม่รู้
ไหนอะติดตรงไหนอะ
ได้แก๊งอยู่ยัง
สีขาวเนี่ยดูดิ
ไหน
เดี๋ยวใส่ไว้มางงเลย
ยังเลยครับยัง
รูปนายกเปล่านายกหายตัวอยู่
เป็นแบบ ยาว
เมื่อกี้ใครชนะ
พี่พะแนงอะดีหนูมือหัวจะอ้วกอ่ะ
ว่าลงสนามน่ะ
พี่ได้หนึ่งก่อนแล้วนะ
อ่าฮะ
อันนี้แข่งอะไรกันครับเนี่ย
เขินนะไม่เอาแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
เอาแกเอาแกเอาแก เอาแกเอาแก
เกลียดเสียงพี่แบมอะ เกลียดอะ
เอาแกโอ้ย
พี่แบมเป็นอะไร
พี่แบม
ของ ใส่ของเข้ามา รถส้มๆทำทำมาเต็มยัง
ยังไม่เต็มเหลือโทโบ
ใช่เหรอ ไม่เอาไปทำอ่ะ
เออแปดพันมาเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยใช่เหรอพี่รู้จักช่างช่างทำให้ฟรี
ฮะ
เออพี่รู้จักช่างเดี๋ยวพาไปคุย
ได้
วันโก
กรรมการ <laughs> แต่มันอย่างเดียวเลยมันอันนั้นไม่ได้มันลอยตรงตรงสีเหลืองไม่ได้อะถนนเส้นยาวนี้
แข่งน้องเมนเว่
มันมีถนนอยู่
บนเขานู่น
ใช่ไหมเออมันมีถนนอยู่แหละ
ไม่ดับเครื่องคุยกัน
มี
ขึ้นไปบนนู้นทางมันโค้งดี
ไม่ดับเครื่องคุยกันนะ
น่าจะรวยแหละ น่าจะรวย รวยน้ำมัน
นั่นสิ
มันดับยังไงอะ
ตัวทำมือเป็นรูป
ทำมือตัวยูน่ะ
โอเคดับแล้ว
เฮ้ย
ต้องต้องเล่าเล่ารังให้ฟังปะ
เล่ามา
อะไรอ่ะ
ตอนแซฟเข้ามาแรกๆอ่ะ
อ่ะฮะ
มีคนน่ะหนูเคยเล่าให้พี่พะแนงฟังแล้ว เวลามีคนพูดว่าให้ทำมืออ่ะแซฟก็ทำมืออย่างนี้ แล้วก็บอกว่า แล้วถ้าหนูจะทำเป็นตัวยูหนูต้องทำนิ้วยังไง
เอ้ยพี่แซฟ
เกิน
แล้วเขาก็ขำกัน
ต้องขำแหละ
มากก็เขาก็พูดทำนิ้วเป็นทำมือเป็นรูปตัวแซดเป็นรูปตัวยูแล้วก็แบบนี่มันชี้อย่างเดียวต้องทำไง
เล่าอะไรให้ฟัง
ตอนแรก
ว่ามา
ไม่รู้
ไปดูสเก็ตข่าวมา
อ่ะ
อ่าว่ามา
พี่พี่โอ่งอ่ะเพื่อนอาจารย์พีเจอ่ะ
อ๋ออ่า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 
เออเขาเข้าไปโรงพยาบาลเขาไปกินเค
อืม
แล้วคนก็บอกให้ทำให้ทำมือเป็นรูปตัวทีพี่โอ่งพี่โอ่งก็เลยถามว่าแล้วทำมือเป็นรูปตัวทีนี่ต้องกดอะไร
แต่ละคน
ปวดหัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่รู้
เมื่อวานเมื่อวานโอ่งก็ไปเล่นกิจกรรมกับเราไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะ
อ๋อ
เขาไม่อยู่แล้วเหรอ
ส้มหายมึนหัวแล้วบอกจะได้เอารอบแก้ตัวห้ารอบพอ เมื่อกี้หก
จะอ้วกอะยัง
ฝึกซ้อมนี่ซ้อมเดี๋ยวไปแข่งไง
เออ
อาจารย์โจมาบอกเลยหนุกหนานแน่นอน
กูนั่งดูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรให้จันโจเสกไง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วล่าสุดก็หลอกให้กูไปต่อยมวยในน้ำต่อยเป็นชั่วโมงเลยไอ้เหี้ย
ใช่
จริงเหรอมีมวยน้ำด้วยเหรอ
มีมีมีไอ้ต่อยมวยน้ำไม่เท่าไหร่ไอ้ปีนขึ้นเขาเนี่ยกูกูยอมเลยกูกางร่มรอเลย
เจ้าพ่อกิจกรรมเหรอจานโจอ่ะ
โอ้
ใช่
สุดยอดจริง
แล้วจานจูอ่ะเฮ้ยไม่รู้จักเหรอ
อาจูอะนะ
ส้มส้มมาแล้ว
จาน จูอ่ะพี่แมม
ส้มส้มขอบ
เอ้ย
มาแล้ว
อาเฮียเฮียหายหลาม มาเด้เซ
อายาวักเลยคัก
ปักเลย
สวัสดีครับ
อายาเลยโกคัก
กอบท็อปเลยเหรอ
คอกทอกไงคอกทอก
คอกท็อก
ทำไมเขาถึงเรียกว่าโกคาร์ดวะ
ไม่รู้ มันคือโกคาร์ทไง
นั่งนะ
ทำไมเขาเรียกว่าโกคาร์ดอ่ะ
อ๋อโก
ไหนโกเอาเป็นเป็นเป็น
คาร์ด
ถ้าโกโก้คันมันเป็นช็อกโกแลตน่ะ
ใช่
ขอบคุณไอ้สัตว์เอ้ย
ดีนะไม่กูชุด
นั่นก็เบเบด
แต่ละคน
เออ พี่ขอทวงรางวัลก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ย
ต้องให้เสร็จให้เสร็จก่อน
โกงนี่นะ
เอาอีกแล้วนะ
โกงกระเป๋า
แปะหน้าข้างๆนี่
มันนั่งได้เหรอ
เอาแค่
ท่าอีโมด
เอาอีกแล้วโอ้เพิ่งเข้าเมืองมาก็ตีกันอีกแล้ว
มีคนไม่พอ ใจ อ่ะ
อีโมดอะซิดสี่แปะซิดสี่
อันนี้เขาเป็นใครอะตากล้องเหรอ
แปะซิดสี่
เขาเป็น
กิติมาศักดิ์เหรอ
จัดไว้ไอ้หนุ่ม
ซิดสี่แปะ
อ่าครับโอเคได้เลยหลาน
ไม่ไม่ได้ถูกใจไม่เอาอีก
ไม่ถูกใจไม่เอาด้วยนะ
<laughs>
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาโตนเบา ก็ไม่เหลือทรงกูเลยนะ
แง้วเลย
นี่เพื่อนสาวเหรอ
บ้า
เพื่อนสาวหนึ่ง
ไป
พศหนึ่ง
บ้านฉันอยู่พานนก
ชื่ออะไรนะลืมไปแล้วไอ้เด็กคนนั้นอะ
ส้มๆรู้จักมีมนี้เปล่า
มีไหน
กินข้าวยังคะ
อ๋อ กินข้าวยังคะ
ไม่รู้
เสียงต้องกดต่ำ
โอ้ยยังไม่รู้เลย
ยากอ่ะอำเสียงต่ำๆอ่ะ
กินข้าวยังคะ
ยังคะ
กินข้าวยังคะ
ข้าว ข้าว
กินข้าวยังคะ
โอ้ยทำไม่ได้อ่ะ
เสียงเหมือน
พี่แซฟทำได้อ่ะ ไหนอะเฮียทำดิเฮียทำดิกินข้าวยังคะเสียงต่ำเอาเอาแบบคนจีนด้วย
ไหนอาหารทำดิ
อ๋อแบกแบกอะไรเสียงต่างเหรอ
อืม
อ่า
กินข้าวก็ยังคะ
อะไรของอะไรของลือวะเนี่ย
อะไรอะว่าอะไรวะกินข้าวเสียงต่างอะไรวะ
ต้องไปดูมีม
ต่ำนะ
เขาชื่อมีมอะไรความสัมพันธ์แบบกินข้าวยังอะ
กินกินข้าวยังคะ
กินข้าว
ต่าง
อะไร
ต่างขนาดไหนวะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยดูเหรอ
กิน
เคยไม่เคย
เร็วๆเฮียกิน
กิน
ข้าว
ข้าว
หลุด
โยง
โยง
หลุด
ข้าต้องสูงหน่อย
ไม่ใช่
กินข้าวยังคะ
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะ ไม่รู้เรื่อง
จะเป็นนกแล้วอีกนิดนึงอ่ะ
ขอ Google ดูแป๊บนะ
ลองดูลองดูบอกเลย
ตลก
อุ้ยทวิต feel หวานเวอร์นะน่า
ปะปะปะเริ่ม
เอ้ยเดี๋ยวไปเป็นกรรมการให้อีกรอบ
จะคุยหรือจะแข่งพูดมา
แน่
คุณคะแนน
ก็ก็ได้ครับ
ไปไปไปรอจุดสตาร์ทค่ะ
ห้ารอบนะ
ไม่ว่างอย่างเงี้ย
พร้อมหรือยัง
ดูรถดูรถฝั่งนู้นด้วย ดูรถฝั่งนู้นด้วย
เดี๋ยวไปยืน
เขาไปไหนโอเคอยู่ตรงตรงไหนตรงนี้ตรงนี้
เอ้ย ไอกางเกงลายดูรถให้ด้วยนะ นับครับ
อ่ะพร้อมแล้วบอก
หนึ่ง สองสามไป
ขอโทษครับขอโทษครับ
หนึ่ง ส้มแล้ว
มึนหัว
เร็วเราสุด
ห้าแล้ว
แพ้
หนูแพ้ให้ต่างหากล่ะ stadium ไหน stadium อยู่นี่
ไปแล้ว รับรางวัลตรง
เขาไม่ยอมมารับรางวัลตรงนี้ เขาจะรับรางวัลตรงนู้น
ก่อน
รับตรงนี้ก็ได้
พี่มารับรางวัลครับ
เรา
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
แป๊บนะจอดรถก่อน
ไหนอ่ะ
ต่อรถดีๆดิแต่คนเขาก็เหยียบรถนะ
รับรางวัลเลย
โอเค
รับรางวัลเหรอ
ซ่อมเดี๋ยวนี้มา
มารับเงียบเงียบพี่พะแนงมารับเงียบเงียบ
เขาจะรับรางวัลตรงนู้นน่ะ
มารับเงียบเงียบดิทำไมล่ะ ทำไมรับรางวัลเงียบเงียบไม่ได้ทำไมต้องรับรางวัลกว้าง
รับเขาจะต้องการรับรางวัลเงียบๆอะค่ะ คุณผู้ชนะ
ๆอุ้ยแสนดี
เงียบ
เดี๋ยวซ่อมรถให้นะ
เดี๋ยวเขาเขิน
ใช้ไป
ครับ
รับรางวัลเงียบเงียบ
ไหนไหนไหน
มา
มา
แหมพร้อมเชียวนะ
อะไรนะ
โอ้ยหนูถ้าหนูไม่มึนหัวหนูก็ชนะแล้วอะ
น่ะ พี่พันแดงร้ายจริงๆไม่มีอ่อนให้สาวเลยนะ
เรื่องนี้พี่ยอมไม่ได้จริง
โอ้โห โอ้ ว้า
อันนี้ อันนี้รางวัลหนึ่ง
ไหนรางวัลสอง เดี๋ยวทำพี่ลกนะ เดี๋ยวพี่ตกใจ
อันนี้รางวัลสอง <laughs> ปล่อยได้แล้วปล่อยหนูปล่อยหนู ปล่อยหนูปล่อยหนูปล่อยหนู ปล่อยหนู ปล่อยหนู
กลัวไหมเฮ้ย
ไม่ได้ท
เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ำไป
เกินไปเกินไป
ไม่เจอ
กลัวกลัวไม่ได้
ไอ้ยาถ้าเป็นตรงคุ้มนี่จะไม่ว่าอะไรเลย เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ไม่ใช่ก็แค่
อะไรอ่ะ
แข่งโกคาร์ทก็มันก็ต้องมีรางวัล
ก็
แข่งโกคาร์ทมันเราพูดไปแล้วว่าเราจะมีรางวัลน่ะ ใช่ไหมพี่พะแนง
ใช่
เดี๋ยวเรียกคนมาซ่อมรถให้แสนดีก่อนให้แสนดีกลับไปแบบแซ่บ
ขอขอพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
มาแน่
ๆหมั่นไส้ป่ะแอบหมั่นไส้โนล่าชัวร์
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวพี่เรียกเค้กก่อน
มาเลยหนึ่งล้านจาน
อ้าวเหรอหนึ่งล้านจานอุ้ยบ้าโดนชน
ทำไรนะ
ล่าเคยเจอจานโจยังอ่ะ
น่าจะเคยเจอแต่ยังไม่ได้คุยเลยครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวรอครับจานโจจัดกิจกรรมสนุกอยู่
โอ้ดีเลยจะได้ไม่เหงาน่ะ
กิจกรรมเขาแถมเงินด้วยนะคนนี้เขาจัดกิจกรรมฟรี
แต่กิจกรรมมวยน้ำนี่ก็ไม่เอานะ
หนูไม่ไปต่อยมวยในน้ำแน่นอน
ว่ายก็จะตายอยู่แล้วอ่ะ
แต่บอกไปแล้วว่าวันนี้ขอแข่งเป็นรถ รถบัมรถบัมบอกแล้ว
เอ๊ะหนูจะเรียกช่างรอบที่สองละลืม